สวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านกันด้วยนะครับ คุณเคยมีความรู้สึกว่าจะโดนตำรวจรวบหรือเปล่าครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งในชีวิตของผมครับ บอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่เกือบโดนตำรวจจับแต่ไม่โดน ก็คือ ย้อนกลับไปในวันนั้นที่แบบผมนั้นทำงานจึกจึกจึกทำปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บทำเสร็จแล้ว ทีเนี้ยผมก็ได้ไปนั่งรถเพื่อจะกลับบ้าน ก็ไม่ไม่ได้กลับบ้านหรอก ก็ตอนแรกก็เอ้ยคิดเออเนี่ยพากูไปเที่ยวหน่อยที่เพื่อน เพื่อนมันก็พากูไปแหม ปื๊ดขี่ไปอ้อออดออดออดขี่ไปถึงตรงซอยซอยหนึ่งมั้งไม่รู้ แล้วก็ขี่ไปแวะปั๊มน้ำมันบ้าง แวะนู่นแวะนี่ แล้วก็ไปเหมือนเร่งเครื่องอะเข้าใจไหมแบบเขาเรียกว่าเด็กแว้นอะเออแต่กูไม่ได้แว้นไงกูเป็นแค่คนซ้อนแค่ไปเขาเฉยๆทีนี้ผมแม่งก็ขี่แล้วไปเรื่อย ตอนแรกก็ระแวงว่าเฮ้ยจะเจอด่านข้างหน้าหรือเปล่าวะนะแบบระแวงว่าเอ้ยด่านแม่งจะมาดักอยู่ตรงนี้หรือเปล่าก็ไปดูมาโอเคไม่มีไม่มีจนจะแบบเหมือนแบบตอนนั้นก็เหมือนคิดว่าจะกลับบ้านกันแล้วก็คือเหมือนขี่รถเล่นจนพอใจแล้วก็คิดว่าเอ้ยว่าจะกลับบ้านเนี่ยแหละทีนี้พอจะขี่กลับบ้านปึ๊บมีอยู่ตรงนึงที่ขี่เลยไปปั๊บมันจะมีเพื่อนสองคันขี่ไปข้างหน้าก่อนไอ้คันแรกเนี่ยขี่ไปปุ๊บย้อนกลับมาทันไอ้คันที่สองขี่ไปปุ๊บย้อนกลับมาทันแต่คันที่กูนั่งเนี่ยย้อนกลับไปปุ๊บปื้ม <laughs> ตำรวจแม่งมาเลยตำรวจบอกว่าเอ้ยไอ้หนุ่มกลับรถทำไมอ่ะไหนดูดิมีอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่ากูก็ให้เขาค้นไหนอันนี้ครับดูกระเป๋าครับอ่ะนี่ครับอ่ะดูครับตรวจเลยครับไม่มีอะไรครับเขาบอกว่าอืมอยู่โรงเรียนนี่งั้นหรือเขาไม่เอ่ยชื่อโรงเรียนนะครับอ๋ออ่ะไปได้ไปได้ไปได้ก็เลยโอ้ขอบคุณครับพี่ตำรวจแหมตอนนั้นกูเกือบตายแล้วเกือบแบบได้ไปนอนคุกคืนนึงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ดีละอ๋อทีนี้ก็มีคนโทรมาสองคันหน้านั่นแหละที่มันไปแล้วมันย้อนกลับรถพอดีอ่ะมันโทรมาบอกว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างโดนตำรวจรวบหรือเปล่าบอกว่าเอ้ยโดนแต่ว่าเขาปล่อยกูว่ะเขาเห็นว่ากูใส่เสื้อโรงเรียนเนี้ยโอเคกูก็บอกว่าเกือบโดนแล้วแค่กูติดรถมากูก็เกือบจะโดนแล้วอ่ะนี่แค่กูแบบไม่ได้เป็นเด็กแว้นเหมือนกันนะติดรถเขามาเพื่ออยากจะมาเที่ยวเล่นคือตอนนั้นกูคิดจริงๆว่าเออมันจะพากูไปเที่ยวไหนว่า แบบมันจะพากูไปเที่ยวแบบนู่นนี่นี่เปล่าเออมันทำให้กูผ่อนคลายเครียดจากงานอะไรอย่างงี้เฮ้ยแม่งพากูเกือบโดนจับไอ้ชิบหายแต่ตอนนั้นมันอยู่ในเขตของพื้นที่เราพอดีเห็นมันบอกว่าถ้าสมมติพี่อยู่ที่อื่นเนี่ยมึงโดนแล้วนะมึงไม่น่าจะมานั่งทำคลิปอยู่ตรงนี้อย่างแน่นอนมึงโดนแล้วนะอะไรเงี้ยมึงโดนจับแน่ๆข้อมือมึงอะโดนจับแน่ๆเตรียมตัวโดนใส่ประแจมือได้เลยก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ไอ้เหี้ยแม่งตื่นเต้นมันทั้งตื่นเต้นทั้งหวาดเสียวแล้วก็ทั้งกลัวไปในเวลาเดียวกันมันตื่นเต้นตรงที่ว่าเราแม่งเกือบจะโดนตำรวจรวบแล้วก็เสียวตรงที่ว่าเขาจะจับกูหรือเปล่าวะแล้วกลัวตรงที่ว่าไอ้เหี้ยแล้วชีวิตอนาคตกูจะเป็นยังไงวะเนี่ยไม่ได้เกิดอะไรขึ้นก็เขาก็ปล่อยมาถือว่ารอดตัวไปนั่นนี่ก็คือประสบการณ์ชีวิตครั้งแรกที่เกือบโดนตำรวจรวบนี่ถ้าโดนนี่ไม่ต้องพูดถึงหรอกครับกูไม่ได้นั่งทำคลิปอย่างนี้แน่นอนเพราะนั้นถ้าชอบเนี่ยก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับแล้วก็ถ้าชอบมากๆก็กด subscribe ให้หน่อยนะครับถ้ามีเรื่องเล่าอะไรมาเล่าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันอีกไว้เจอกันครับบ๊ายบายคลิปหน้า